เจาะเร็ว แรง หมดห่วงเรื่องงานหนัก สว่านไร้สาย OSUKA OCHD 802 ดีไซน์ใหม่เฉียบคมดุดัน ตามสไตล์ OSUKA ขันเจาะกระแทกทำได้หมด ด้วยแรงบิดสูงถึง 65 นิวตันเมตร และหัวสว่านแบบ peacock แข็งแรงทนทาน พร้อมระบบ Click Lock จับดอกแน่น เจาะนิ่งสุดๆ พร้อมลุยงานหนัก เพราะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา ทำงานได้อย่างคล่องตัว มืดแค่ไหนก็ทำงานสบาย ไม่มีเงาบังแน่นอน มีไฟ LED ที่ฐานตัวเครื่อง หยิบสกรูง่าย ทำงานได้รวดเร็ว มีแม่เหล็กติดสกรูที่ท้ายตัวเครื่อง ทำงานที่สูงได้สบาย มีตะขอเกี่ยวแถมให้ในชุด เหมาะกับช่างที่ต้องการสว่านที่แรง เจาะได้เร็ว หมดห่วงเรื่องงานหนัก และด้วยแบตเตอรี่ OSUKA Ultracell+ ให้คุณใช้ทน ใช้นานไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ OSUKA ได้ทุกรุ่น และจะเป็น 70 สินค้าเร็วๆนี้ OCHD 802 ได้ประกันศูนย์ถึงยาว 6 เดือนเต็ม พร้อมบริการหลังการขายดีไม่มีเทแน่นอน สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ